สวัสดี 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 สวัสดี
หนาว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 นั่งนั่งนอนนอนต้องห่มผ้าห่มใครไปภูกระดึงต้องพิงไฟ ดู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 เห็นนาฬิกามันพาเราไปเราก็รีบตามไปกันแล้วกัน ดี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 ถึงไงก็ดีก็อยู่เปล่าๆเอายังไงก็เอาไม่ว่ากัน เห็นเขายิ้มเขายามเขารักกันจังจนเทศกาลก็อยากจะทักทักกันสักนิดหนึ่ง สวัสดี สวัสดีปีใหม่ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ ใครสบายสบายก็ให้สบายไม่หยุดไม่หย่อนใครที่ไม่สบายให้หายดี มีคุณตาคุณยายร่มโพร่มใสดูแลดีๆฝากรับเท้าสักทีก็ชื่นใจ ใครยังไม่มีงานขอให้มีงานเข้ามาเร็วๆใครที่ไม่มีเอวก็แล้วไป ใครค้าค้าขายขายให้ได้ดีๆมีกำไรวางเมื่อไรหาใครสักคนสวัสดี สวัสดีปีใหม่เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย ปีใหม่แล้วที่แล้วให้แล้วไป ดีเก็บไว้ กับใจ ของเราเอง
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีปีใหม่ เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีชื่นบาน
ให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย สวัสดี สวัสดีปีใหม่ใครรักใค ให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ สวัสดี สวัสดีปีใหม่เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย สวัสดี สวัสดีปีใหม่ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ สวัสดี สวัสดีปีใหม่เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย
สวัสดีปีใหม่เจ้า
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กำลังจะผ่านไปผมถือโอกาสกราบขอบพระคุณบุคลากรคณะแพทยศาสตร์และโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ทุกๆท่าน
ที่ช่วยกันฟันฝ่าในอุปสรรค ต่างๆที่ผ่านมา
ในวาระดีถีขึ้นปีใหม่ปีนี้นะคะ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะ
คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จดังใจหวังทุกอย่างทุกประการนะเจ้า
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะคะ
ขอทุกคนมีความสุขมากๆขอให้โควิดหายไปประตกประเสี่ยงเลยแล้วก่อนเราจะได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างม่วนงานได้เหมือนเดิม
เดินทางท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยนะครับและที่สำคัญก็คือ กาดอย่าตกครับ
ขอให้สุขสดใสไกลโควิดขอให้คิดสิ่งใดได้สมหวังพรใดๆในโลกล่ามาประดังให้สุขสันต์สุขสมพี่ลมเทินสวัสดีปีใหม่ครับทุกท่านครับ
ร่วมเฉลิมฉลองปีใหม่ด้วยกันนะครับแล้วเราจะผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่เรากำลังเผชิญนี้ไปด้วยกัน สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ
สำหรับใครที่จะไปเที่ยวในวันปีใหม่ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับ
รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะครับด้วยความปรารถนาดีจาก
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ